กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะในเบรกสุดท้ายของเรานะฮะสนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพร G Herb นะคุณผู้ชมนะฮะ ยาสีฟันตัวนี้จะช่วยระงับกลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนนะฮะ
อืม ครับ
คนที่ดื่มชากาแฟแล้วก็สูบบุหรี่เนี่ยมันต้องใช้ยาสีฟันเฉพาะที่เฉพาะทางเท่านั้นคุณจะไปใช้ยาสีฟันที่แบบว่าเป็นของเด็กก็ไม่ได้
เออ มั่วไม่ได้เนาะ
แปรงให้ตายก็ไม่เห็นผลหรือยาสีฟันปกติก็ไม่ได้เพราะยาสีฟันปกติแค่ป้องกันฟันผุแล้วก็เพิ่มฟันขาวแค่นั้นนะคะกลิ่นปากหอมสดชื่นในระดับหนึ่งคุณจะต้องใช้ยาสีฟันเฉพาะทางเฉพาะที่เท่านั้นนะฮะวันนี้เราแนะนำ
ครับ เออ อืม
G Herb นะฮะเป็นยาสีฟันสมุนไพรคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
กำจัดหมดเลยนะฮะคราบหินปูนบุหรี่ชากาแฟนะฮะกำจัดกลิ่นปากด้วยนะฮะแล้วก็ฟันผุด้วยเช่นเดียวกันใช้ไม่ต้องเยอะยาสีฟันทั่วไปใส่เต็มแปรงแต่ G Herb ใส่แค่เมล็ดถั่วเขียวคุณผู้ชมใส่แค่นิดเดียวคุณจะแปรงเวลาไหนก็ได้แต่คุณใส่แค่นิดเดียว
เออ
1กล่องขนาด120 กรัมถ้าใช้คนเดียวจะใช้ได้ประมาณ3เดือนแต่ถ้าใช้กันทั้งครอบครัวจะอยู่ที่2เดือนนะฮะ
อ่ะฮะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยราคาเนี่ยลดพิเศษเลย
อ่า
ลดแบบประชดราคาหมูประชดราคาไข่ไก่ประชดราคาทุกอย่างเลยนะฮะ
ครับ
ยังไม่ถึง300เลยค่ะ
อ่ะวันนี้1หลอดเนี่ยนะครับเนี่ยใช้ได้นาน
อืม
เหลือ230 บาทต่อ1หลอดเท่านั้นนะฮะใครสนใจส่งฟรีด้วยนะครับโทรเลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วจ้า
ใช่ค่ะ
0957184624 ครับ 0957184624 หรือสแกน QR Code สุขภาพดีมุมขวาจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่ะมากันต่อค่ะข่าวบันเทิง
เอาละครับเมื่อวานนี้คุณบีมาติกาครับโพสต์แซบฟาดใครไม่รู้เลยยืมเงิน2ปีเมินนะจ๊ะ
อืม
ทำไมไม่คืนนะครับ
คงไม่มีน้องบีเอ้ย
โดยข้อความนี้นะฮะสาวบีได้มีการโพสต์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองที่หลายคนก็มักจะเคยเจอกับปัญหานี้สำหรับกรณีที่มีคนมาขอยืมเงินซึ่งเราก็โอนให้ทันทีครับแต่สุดท้ายและอีกฝ่ายกลับเงียบหายเมินเฉยไปคุณบีก็บอกว่าตอนยืมเราเนี่ยโอนให้1นาทีตอนนี้2ปีแล้วยังไม่คืนงานนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกตัวหรือไม่นะครับแต่ในเมื่อสาวบีโพสต์ขนาดนี้แล้วเชื่อว่าคงจะต้องติดต่อกลับมาในอีกไม่นานอย่างแน่นอนเลยนะฮะ อ่ะถ้าติดหนี้แม่ถ้าเป็นแม่ล่ะถ้ามีคนติดหนี้แม่อย่างเงี้ยโพสต์อย่างเงี้ยแม่คิดว่าอีคนนั้นจะจ่ายให้แม่ไหม
ตีมึน
นะ
ตีมึนไปสิ
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมไม่รู้ไง
โพสต์ถึงใครอ๋อเขาโพสต์ถึงใครเนี่ย
ไม่ใช่กูแน่เลย
อะไรนะ
โอ้ยชั่วโมงนี้คนเขาก็ยืมตังค์เป็นเรื่องปกติมันไม่มีงานนะสิ
ยืมก็ต้องใช้ดิ อ่ะถ้ารู้ว่าใช้ไม่ได้จะยืมทำไม
ก็ยืมเอามากินก่อน
เอาแล้วคนที่ให้ยืมเขาก็ไม่มีเงินไงเขาก็ต้องใช้เงิน
ต้องรีบใช้เขาแต่ว่าเขารู้ว่าบีรวยไงเขาก็เลยไม่คืนไง
อะไรถ้าคิดอย่างนี้ไม่ได้หรอกอย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว
ไม่ใช่ ตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจมันพัง
อืม
พินาศสันตโลราคาซับไอของทุกอย่าง มันราคาแพงหมด
เออ
น้ำมันแพงหมูแพงทุกอย่างแพงหมด
เออ
มันค่อนข้างที่จะอยู่ลำบาก
อืม
คนที่สมมุติว่าเงินเดือน ที่มีทรัพย์สมบัติเก่าก็เร่งออกมาขายกันหมดแล้ว
ครับ
หรือว่าคนที่มีเงินเก็บก็เริ่มร่อยหรอ
อืม
คนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างจบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่จะทำได้นั่นก็คือการหยิบยืมเพื่อนฝูงมาก่อน
อือฮึ
เอามาหมุนก่อนในบางทีมันหมุนได้แค่วันสองวันน่ะ
อืม
มันก็ต้องไปยืมเจ้าอื่นต่อ
อืม
ก็น่าเห็นใจนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะดิฉันบอกเลยว่าอย่าเพิ่งทวงตอนนี้
อืม
รอให้เศรษฐกิจดีก่อนแล้วค่อยทวง
อืม
<laughs> 2ปี
นี่เห็นไหม นี่เขาบอกหมูแพงเนี่ย แล้วให้กินนี่แทนเห็นไหม
เนื้อหมาใช่ไหม
คุณจรัญส่งมาเนี่ย
นะคะ
นี่มันส่งแต่อะไรเงี้ยมาไม่รู้
ก็ดี
ดีไม่จะกินหมาเหรอ
แม่กิน
ว้ายเอาสันคอใบพายเนี่ยสันนอกสันในสะโพกสันในเสือร้องไห้ไหมล่ะนี่
เออ เออ เอาเลยค่ะ
เคี้ยวกันให้กรุบกับสนับลิ้นไปเลย
ค่ะนะคะสงสารน้องหมานะคะ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่าครับเบส Don't Care ถูกแซะนะฮะจัดฉากเล่นใหญ่ตรงๆขอเป็นแฟนเนี่ยนะครับก็เป็นคู่รักที่โดนคำเหน็บคำแนมคำแซะมาโดยตลอดว่าเล่นใหญ่ข้างรักแล้วก็รักกันเพื่อสร้างคอนเทนต์สำหรับคู่เบสตรงๆนะครับก็คือล่าสุดเองสาวเบสขอเปิดใจเรื่องนี้เลยนะครับบอกว่า ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่เอาที่สบายใจเลยจ้าคอมเมนต์ด้านลบๆต่างๆที่เข้ามาเนี่ยขอข้ามผ่านแล้วก็เลือกรับแต่สิ่งดีๆคุณพ่อสมรักเองก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์ลบๆนะฮะที่ผ่านมาเธอก็คบกันเหมือนคนทั่วไปเพียงแต่ตรงๆยังไม่เคยขอเป็นแฟนอย่างเป็นทางการฝ่ายชายเลยอยากจะทำให้สังคมได้ทราบเป็นเขาเรียกว่ากิจลักษณะนะครับยืนยันว่าที่ผ่านมาการคบกันอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่มาโดยตลอดและขอนะฮะสนใจคนที่แซะหาว่าสิ่งที่ทำนะคือคอนเทนต์จัดฉากเพราะว่าทุกอย่างคือที่เกิดขึ้นเนี่ยเชื่อว่าตรงๆทำมาจากใจไม่ได้จัดฉากอย่างแน่นอนขอบคุณตรงๆที่เข้าใจและก็ให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างเสมอ support ความรู้สึกซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนั่นเองนะครับ จบกันไปนะครับ
แล้วสมรักเขาทวงนี้ได้ยังอะ
อะไรนะ
เงินน่ะเงินที่
น่าจะยังนะแม่เพราะว่า ทวงกับใครอ่ะคนตายมันตายไปแล้วนะ
ตายไปแล้วเนาะ
คน
สมรักนี่ยังติดหนี้พี่อยู่นะ ที่บอกว่าจะเอานักมวยมาลงแขกอะ
ฮะ
รออยู่นะคะ
อยากได้เหรอ
ดิฉันรออยู่นะคะ นักมวย10คนแต่ไม่เอาคุณสมรักนะคะเพราะดิฉันกลัวปั่นไม่แข็งนะคะเอานักมวยหนุ่มๆนะคะที่บอกจะมาลงแขกดิฉัน
อืม เออ เออ เออ
ล้างรอแล้วค่ะยังไม่เห็นมาเลย
อ่า เออล้างอะไรอ่ะ
นะคะ ฮะล้างเนื้อล้างตัวมั้ง
ล้างอะไร หรอ
จริตทำไมไม่รู้
เอ้าก็ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าเอานักมวยจะมาเอานักมวยมาลงแขกเอามาได้แล้วรอมานานแล้วหิวนักมวย
เออ หิวอะไร หรอ
อยากมีผัวเป็นนักมวย
อ๋อ
แต่สมรักไม่ต้องมานะ
อืม
เอา
พอเป็นโค้ชเนี่ยเอามาเป็นโค้ชกับน้องมวย
ไม่เอา ไม่ต้องรุ่นนี้ไม่ต้องใช้โค้ชแล้วกูน่ะเหนือกว่าโค้ช
เออ <laughs>
<laughs> กูเหนือโค้ดค่ะ
เขามา10คนไม่ไหวเหรอ
อ่ะ
เขามา10คนไม่ไหวเหรอ
กูจะบอกว่าน้อยเกินไปสำหรับกูด้วย
ขอเท่าไหร่
10 คนก่อนดูก่อนว่างานผ่านไหม
เออ เออ แต่ถ้าสมมติว่ามันมีดียี่มีดี10มีไม่ดี10เงี้ย
อะไรงง
ไม่หมายไม่ครึ่งครึ่งไง
มันมี10 คน
เอออ่ะดี5ไม่ดี5เอาไหม
บอกแล้วว่าต้องดี10
อ๋อเหรอ ขอเกรดพรีเมียม
ไม่ใช่ต้องกินมันถึงกระเทยจะกินมั่วนะไม่จริงนะคะ
เออ
อ้วนก็ไม่กินนะคะเล็กก็ไม่กินสั้นไม่กินแข็งไม่แข็งก็ไม่กินนะคะกระเทยด่านะคะ
เออ อ่า อ่า
ออกไป
อ่า
ต้องมาแล้วชี้หน้ากูเลย
เออชี้หน้าหมายถึงนิ้วชี้หน้า
ชี้หน้าด่ากูเลย
แล้วแม่ก็จะ
เดี๋ยวกูสยบเอง
<laughs> อุ้ยเด็ดขาดจริงๆ เออนะฮะรอ
นะคะมานะนักมวยหล่อๆเต็มเลยมาได้เลย
เดี๋ยวรอให้หมดโควิดก่อนเขาบอก
แต่ถ้าเกิดมา10 คนถ้าที่ฉันไม่ไหวจริงๆฉันจะตามอีโอมมาค่ะเพราะอีนี่กินทั้งบึงอะ
ไม่ไป เรื่องนี้ไม่ค่อยสันทัดเอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ ยหันหน้ามาหน่อยสิ
<laughs> ทำไม
ตอแหลเต็มหน้าแล้วเนี่ย
<laughs>
แปรงเยอะๆนะ
ทำไมอ่ะ
มึงจะได้เลิกตอแหลอีโอม
อ๋อพูดแต่สิ่งดีกลิ่นปากจะได้หอมฟันจะได้สะอาดด้วย
ถูกต้อง
G Herb ใช่ไหม
เปล่ามึงจะได้ไม่โกหกประชาชน จีเฮิร์บนะคะแก้ปัญหากลิ่นปากนะฟันผุนะมีคราบหินปูนนะฮะดื่มชากาแฟบุหรี่นะฮะต้องใช้ยาสีฟันเฉพาะทางนะฮะใส่แค่นิดเดียวแปรงได้เลยวันนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษราคายังไม่ถึง300เลยค่ะ
ครับ เออ อืม อ่ะดูแลวันนี้กลิ่นปากนะฮะพันผูกข้าวผินปูนชากาแฟบุหรี่ต่างๆด้วย G Herb วันนี้230 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยถ้าใครสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 หรือสแกน QR Code สุขภาพดีได้เลยนะครับ
พักอ่ะหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วจะพักอะไรอีกล่ะ
กูก็นึกว่าพักอีกกูเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ดีกว่าพักวันนี้หมดแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ